สวัสดีครับนักลงทุนที่รักทุกท่านนะครับวันนี้ เป็นคลิปที่สองนะครับยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับสองห้าห้าเจ็ดนะครับผมวันนี้ จะอัดเสียงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การ let profit run นะครับเรื่องเกี่ยวกับ mindset ที่เราจะทำให้พอร์ตเนี่ยมีการปล่อยให้กำไรเนี่ยเติบโตขึ้นไปนะครับผม <coughs> แต่ก่อนอื่นต้องพูดเรื่องสำคัญก่อนครับช่วงนี้ก็ หูช้าโดน นักลงทุนโทรมาถามเยอะ พีเชียดลงแรงมากเลย <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเอาอย่างนี้ คนที่มีทุนที่ซื้อ ถ้าซื้อถ้าคุณซื้อแถวแถวที่ผมบอกนะ มันจะมี ทุน <coughs> ประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหกแถวเนี้ยไม่มีเกินกว่านี้ละ เอ่อยี่สิบเจ็ดเนี่ยไม่มีละยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบสี่อะไรเงี้ยจะกองอยู่แถวเนี้ยนะครับนี่คือทุน วิธีการก็คือ เดี๋ยวคุณรอดูนะวันไหนที่มันลงมาแล้วมัน sideway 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 สามสี่วันเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยซื้อเฉลี่ยตอนนี้ยังถามว่า cut loss ไหมไม่ต้องครับเพราะอะไรเพราะมันติดเยอะแล้วครับ คือผมว่าเดี๋ยวรอ cycle เรือกลับนะยังเชื่อว่าจะกลับมาก็เดี๋ยวลองลองลองดูว่ามัน sideway เมื่อไหร่แล้วก็ <coughs> จะให้ซื้อเข้าไปเดี๋ยวส่งสัญญาณอีกทีโอเคไหมอ่าแต่ว่าไม่ต้อง cut loss ละเชื่อเชื่อเชื่อว่ายังขึ้นได้นะครับผมอ่ะโอเค อันนี้ก็เรื่องพีเชียนะต้องพูดนิดนึงเพราะว่าเพลินกลายเป็นหุ้นที่เรา <coughs> โอ้ขอไปกลายเป็นหุ้นที่เราแนะนำมาตลอดนะครับก็ต้องติดตามนิดนึงอ่ะโอเค ทีนี้ มาถึงหัวข้อของคลิปนี้นะฮะ mindset let profit run นะครับ ปกติเนี่ย <coughs> เราเข้าใจว่าการลงทุนกับการเก็งกำไร มันแตกต่างกันนะครับใครยังไม่เข้าใจก็มันมีหนังสือที่ผมเขียนเป็น พี ดี เอฟ อะอยู่ในกลุ่มหนูเม่าเนี่ยแหละเดี๋ยวเข้าไปดูได้นะครับนักเก็งกำไรกับนักลงทุนต่างกันยังไงทีนี้ ผมจะบอกว่า <coughs> การที่เราจะปล่อย let profit run เนี่ย เราต้องคิดว่าเราเนี่ยเป็น เจ้าของธุรกิจอะต้องคิดเหมือน วี ไอ อะพูดง่ายๆคิดเหมือน วี ไอ อะถ้าหุ้นมันดีนะและซื้อได้ในราคาที่ตอนมันแย่นะ สมมุติคุณซื้อหุ้นนะ เอาเอาตัวไหนดี เอส ซี ซี ก็ได้เอา เอส ซี ซี เนี่ยเคสยอดฮิตของ Stock Tomorrow เนี่ย <coughs> เอา เอส ซี ซี เอส ซี ซี เนี่ยคุณซื้อบาทหนึ่งนะ คุณซื้อเมื่อประมาณสัก ดูกราฟก่อนบาทหนึ่งนี่นานมากอะ นานเลยตอนปีหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดนะครับทุนนะประมาณบาทบาทห้าสิบตังค์เลยแถวเนี้ย คุณซื้อไปเนี่ยวันนี้มันสี่ร้อย สี่ร้อยบาทถามว่าคุณทำไงอ่ะ เอ่อ เรื่องของเรื่องก็คือว่า <coughs> มันต้อง ทนเห็นกำไรที่ขึ้นไปเนี่ย เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะแล้วลงกลับมานะ แล้วคุณไม่ขายได้อะคือคุณ อันดับแรกนะคุณต้องทนเห็นกำไร มันขึ้นไปได้หมายความว่า คุณต้องทนได้ ซื้อหุ้นในราคาที่แย่นะ ในราคาที่มันแย่มากเลยทุกอย่างแย่มาก คือช่วงที่มันแย่สุดอะทุกอย่างมันแย่มากอย่างเช่นวิกฤตอะไรก็แล้วแต่นะ อย่างเช่น <coughs> คุณซื้อตอนวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ หรือว่าซื้ออย่างบ้านปูตอนตอนวิกฤตมากๆอะที่มันลงมายี่สิบกว่าบาทเนี่ย คุณซื้อตรงนั้นทำใจซื้อได้นี่ข้อที่หนึ่งนะทำใจซื้อได้ <coughs> ข้อที่สอง ซื้อแล้วไม่ขายได้ไหมบอกตัวเองว่าฉันได้ราคาข้างล่างแล้วฉันจะไม่ขายไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะมีการ ข่าวสารอะไรมาปั่นหัวฉันฉันไม่ขายนะ จากข้างล่างเนี่ยนะ ขึ้นไปสมมติกำไรร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินต้นเนี่ย ไม่ขายได้ไหม อันนี้ข้อที่สองนะเห็นกำไรมันขึ้นเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์คุณ let profit run ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณไม่ขายได้ไหมนี่ข้อที่สองข้อที่สามนี่ยากสุด <coughs> วันหนึ่งจากร้อยอะจากร้อยเปอร์เซ็นต์มันลงมาปึ้งจากร้อยเปอร์เซ็นต์นะกำไรคุณเหลือสิบเปอร์เซ็นต์สิบห้าเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณทนได้ไหม ถ้าคุณทนได้นะ คุณทำได้หมดเนี่ยนะสามข้อนะคุณรวยเลยอะ แต่ผมจะบอกว่าส่วนใหญ่อะ <coughs> คนชอบคิดอย่างนี้ เฮ้ยขึ้นไปเอาขายก่อนเดี๋ยวลงมารับกลับใหม่เอามีสัญญาณไหมอะไรไหมอันนี้แหละอันนี้แหละมันมันจะทำให้ คุณเขวไง คุณอย่าไปกะเก็งมันมากถ้าคุณคิดจะลงทุนถ้าเก็งกำไรอีกเรื่องนะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณอยาก let profit run ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อแรก ทนรอซื้อหุ้นในราคาที่ถูก แต่ขอให้เป็นหุ้นที่ดีนะก็หุ้นที่ดีคุณรู้อยู่แล้วอะหุ้นใหญ่อะ เอส ซี บี K-Bank Advance InTouch บ้านปูหรือว่า เอส ดี ซี ปตท.โรงพยาบาลกรุงเทพอะไรพวกนี้ ที่ที่คุณรู้ว่ามันดีอะ Central ซี พี โอ อะไรก็ว่ากันไป คุณทนทนรอซื้อได้ไหม พอถึงจุดที่ต้องซื้อคุณซื้อเข้าไปปุ๊บนะ คุณต้องทนข่าวร้ายซื้อแล้วอ่านลงต่อไม่เป็นไรแต่คุณรู้ว่าตรงนี้เป็นโซนซื้อละไม่รู้ก้นใช่ bottom ไหมแต่เป็นโซนซื้อ ถือไปนะรับเงินปันผลไปขึ้นมาไม่ขายได้ไหม แล้ว การขึ้นแล้วถ้าเกิดมัน correct ลงมาอีกรอบหนึ่งคุณทนได้ไหมถ้าสามข้อนี้คุณทนได้นะคุณรวยหุ้นเลยอะแล้วคุณรวยแบบสองสามร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นพันเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นนักลงทุนไงเนี่ยเขาเรียกว่าการลงทุนแบบระยะยาว value investor คือจะคิดอย่างนี้นะครับอันนี้ผมฝากไว้ลองลองคิดดูคือโอเค <coughs> ผมเป็น marketing เนี่ย ก็อยากให้ลูกค้าเล่นเก็งกำไรแหละเพราะว่าเราได้ volume อันนี้อันนี้ส่วนหนึ่งนะแต่ว่าในใจก็อยากจะให้ลูกค้าเนี่ยมีหุ้นสักตัวหนึ่งสองตัวประมาณสองสามตัวเนี่ยถือยาวๆแล้ว คุณเก็บเก็บกินปันผลเป็นการลงทุนระยะยาวของคุณเพื่อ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 เงินในอนาคตของคุณ คุณทำได้ไหมผมผมอยากให้มีตรงนี้บ้างนะคือคือเราไม่ควรเอามาเล่นสั้นทั้งหมดโอเคไหมอันนี้อันนี้ผมฝากฝากไว้นะแล้วก็สุดท้ายสำหรับคลิปนี้ผมก็หวังว่า คนติด <coughs> พีเชียทุกคนจะ สบายดีผมเป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวก็ขึ้นนะใจเย็นๆเดี๋ยวก็มานะครับก็ลองฝาก คลิปนี้ไปลองฟังแล้วกันนะครับเกี่ยวกับ Let Profit Run นะครับผมขอบคุณมากครับ